เปิดภาพในอดีตแอปเปิ้ลศรีเสงี่ยมทั้งหน้าทำจุดเดียว แต่สวยเป๊ะเวอร์ อีกหนึ่งดาราสาวสวยที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอปเปิ้ลศรีเสงี่ยมศรีหาราช ซึ่งตอนนี้หากใครที่ติดตามเธอจะเห็นว่าเธอนั้นมีรูปร่างตัวเล็ก ผิวขาวน่ารักและสวยมากๆ แต่หลายคนคงไม่เคยเห็นเธอในอดีต จนล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพเทียบตัวเองในอดีตกับปัจจุบัน พร้อมระบุข้อความบอกว่าด่าได้แต่อย่าแรง สามีบอกยังไงก็รักวัดใจก่อนวันวาเลนไทน์ถามว่าทำอะไรมาถึงสวยขนาดนี้แม่บอกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง แต่ตรงๆคือถ้างานใหญ่ก็ตัดปีกจมูกหนึ่งครั้ง นอกนั้นงานฉีดหมดค่ะไม่เคยทำอะไรนอกจากนี้เลย